สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่อง เดอะสามรีวิวนะครับ ผมจะมารีวิวของเล่นนาฬิกาเบนเทนนะ นี่เลย เมื่อวานผมลงไปคลิปหนึ่งวันนี้ลงอีกคลิปหนึ่งนะ อันนี้เป็นนาฬิกาอันสุดท้ายแล้วที่ผมซื้อเมื่อวาน สองอันนะนี่เลยนาฬิกาเบนเทน นะครับ ตอนเด็กนาฬิกาเบนเทนตอนเด็ก แกะกันเลยนะ โอเคแกะออกมาก็ได้แล้ว แล้วก็เอาออกมาจากนี่กันโอเคได้นะ นี่นะเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้ เปิดฝา นี่ นะไม่มันไม่มีที่กดเสียงนะ เนี่ยนะ มันไม่มีที่กดเสียง แล้วก็เขาก็แถมไอ้นี่มาด้วย เขาก็แถมไอ้นี่มาด้วยนะเนี่ย คล้ายๆมันตัวยิงนะครับ เนี่ย เอาใส่ไอ้เนี่ยมันตัวยิงนะ ตัวยิงได้ตัวอะไรตัวอะไรนะ เนี่ย เดี๋ยว ห้าทำไมอันนี้มันมีสามวะ หายไปไหนอีกสองเดี๋ยวผมหาก่อนนะ มันหายไปไหนอีกสองอะ เนี่ยมันต้องมีแบบนี้ มันต้องมีไอ้นี่อีกสองนะมันหายไปไหนไม่รู้ นะ เดี๋ยวผมหาก่อนนะแป๊บหนึ่ง โอ้คงหาไม่เจอหรอก นะเอามา แกะออกมาอย่างนี้เลยมันจะออกง่ายๆนะ โอเคเอาออกมาแล้วก็เอานี้ออกลงไป หมดประโยชน์ <laughs> โอเคมา รีวิวเหรียญนี่ นี่บลูกนะบลูก เป็นคู่หูของเบนเทนนะ เบนเทนในเรื่อง Omniverse นะ อันนี้ กล้องกล้องไม่ยอมโฟกัส อันนี้เจ็คเรนะเจ็คเร อันนี้บล็อกนะชื่อบล็อก นี่คือฟิกแบ็กฟิกแบ็กอโฟเบียนหรือเปล่าผมไม่ไม่ค่อยแน่ใจอันนี้ชื่ออะไรไม่รู้นะอโฟเบียนหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็ อะไรวะ มันชื่ออะไรไม่รู้นะผมจำไม่ได้อะ แล้วก็ นี่ ไนมอนเฮดนะไนมอนเฮด นี่ก็สไปเดอร์มังกี้นะเนี่ย นี่ไวมัด ไวมัด แล้วก็เรียนสุดท้ายก็ นี่ โคเมอร์สโตนนะ เมื่อในวันเทสแหละมันคล้ายๆเหมือนเป็นเพชรนะ แล้วก็เอา เล่นนี้มานะครับเนี่ยไว้ใส่เนี่ย ใส่ลงไปก็อย่างนี้นะแล้วก็ปิดฝา เนี่ยกดกดตรงเนี้ยคล้ายๆเหมือน กดออเมนติกอะ เนี่ยมันจะมีรูรูออกตรงนี้นะเนี่ย เนี่ยลองกดดู เนี่ยอย่างนี้เลย กดออกมาจะได้เหรียญอะไรนะ นะเนี่ย เออมันเป็นอะไรวะ เนี่ย กดออกมามันจะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ย นะ เนี่ยมันจะออกมาอย่างนี้ จาก ตรงนี้นะนะครับ เนี่ยมันจะออกมาจากตรงนี้นะ สัญลักษณ์ก็ออมทิกเหมือนกัน ตอนตอนเด็กเอาไว้ใส่ยังไงอย่างนี้นะ เอออย่างนี้ไม่รู้นะ คงจะอย่างนี้แหละกดปุ่ม ตอนที่ตอนเป็นเทนในเนื้อเรื่องนะ จะกดปุ่มลูกเนี่ย อันเนี้ยมันจะเด้งขึ้นมานะเนี่ย นะครับ ก็ ผมไม่ค่อยรู้อะไรก็แต่ผมดูทุกเรื่องอะที่ที่มันเป็นเรื่องเบนเทนนะ ที่ผมยังไม่มีก็เบนเทนออมนิเวิร์สกับเบนเทน อะไรวะ รีบูทอะของ โอเปทิกอะ โอเปทิกรีบูทกับ ออมนิเวิร์สที่ผมยังไม่มีนะ ขาสองชิ้นเนี่ยนะครับ ผมยังไม่มีถ้ามีมีแล้วที่ผมเอามารีวิวนะครับถ้าผมหาเจอแล้วอะนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม subscribe ด้วยกันนะครับยังไงขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย